คลิปนี้ยายเนยจะเล่าเรื่องอ่า ประสบการณ์เล่นผีถ้วยแก้วเนาะ เล่นผีถ้วยแก้วพี่น้อง <laughs> เออไปทำงานอยู่ในจังหวัดล่ะพี่น้อง ไปทำงานในจังหวัดเนาะบัดที่นี่อ่า อ่าพอจะมีสั่นลอยแม่นบ่ บันไดมองอยู่นั่นมีสี่สั่นพี่น้อง ยายเนยนั่นพักอยู่ อ่าสั่น สั่นที่สามเอออ่าตรงบันไดแม่นบ่มันจะมีลานกว้างๆไปทะนั่งแม่นบ่ตรงพักบันไดน่ะเฮาย่างขึ้นไปสั่นหนึ่งสั่นสองมันจะมีบริเวณของบันไดแม่นบ่ย่างขึ้นไปขึ้นไปบริเวณบันไดแล้วที่ว่างอะนะแล้วก็ขึ้นไปอีกสั่นหนึ่งจังซี่นะ ไปนั่งเล่นอยู่หมู่หันละพี่น้องเดือกโลเด้โอ้ยหกทุ่มแล้วหกทุ่มแล้วเนาะ เป็นคนขี้ดื้อพี่น้องยายเนยเป็นคนขี้ดื้อ <laughs> กับหมู่สี่หาคนแหละอันหมู่ก็เลยว่าโอ้ย มีอันกระดาษเล่นผีถ้วยแก้วตัวพระดาเล่นลองเล่นบ่พะนันว่า หมู่ก็ยายเนยก็เลยว่ามาเล่นเล่นเล่นลองลองลองได้ยินแต่เขาเว้าเนาะพี่น้องเนาะเลยเอามาปูเล่นมองเอ่อลานบันเอ่อมองบันไดพักบันไดเลยอืม มาที่นี่ก็เอามาเล่นละ หกเจ็ดคนเด้แต่ว่าคนเล่นนี่สี่คนยายเนยกับหมู่อีกสามคนเนาะ อันตอนแรกพอเอามือจับแก้วมันบ่ปูกระดาษออกแล้วมันบ่เอามือจับแก้วห้องก็ว่า ขออัญเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้ มาเออ เอ่อ ถ้ามาแล้วเนี่ยให้เลื่อนไปคำว่าหม้อมาสลาก็เล่นไปได้พี่น้องก็เล่นไปว่ามาเนาะถามว่าซื้อจังไหนว่าสันว่า ซื้อสีว่าสันว่าอืม อัน เกิดอยู่ในสมัยใดบ่ตอบเด้เออบ่ตอบอืม ซื้อสีว่าสันว่าแลนวนไปวนมาได้แก้วแลนวนไปวนมาเด้อันนี้ความเชื่อของบุคแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเอออันการเล่นผีถ้วยแก้วอาจจะอาจจะแบบว่าพากันอยู่แก้วไปเอาเองสินะโอ้ยบ่แม่นเด้อืม ถามไปถามมาว่า อ่า เจ้าไปยังคนเสียชีวิต ก็บ่ตอบเด้เออถามว่าเอ้าเจ้ามาแต่ไสเออก็บ่ตอบอีก เลยถามว่าเจ้าเกิดในรัชกาลที่ใดเพิ่นก็แล่นไปเด้ แล่นไปอันตัวรอ ตัวรอแล้วก็เลขหนึ่งพี่น้อง พอจะถามว่าเจ้าเป็นไผ เจ้าเป็นไผเออ พอแต่ว่าเจ้าเป็นไผเพิ่นก็แล่นวนไปวนมาเด้เพิ่นแล่นไปสระเอ ปอปา รอเรือ <laughs> เออต่อเต่าพี่น้อง <laughs> พอตะวางสั่นแล้วทุกคนโอ้ยโอกจังสิเลยปล่อยมือออกจากแก้วเนาะพร้อมกันนั่นพี่น้องมีแมวดำน่ะกระโดดลงมาจากอันสั้นข้างบนน่ะกระโดดข้ามบันไดลงมาห้องแววพร้อมกันนะพี่น้อง พอตะแก้วเลื่อนไปตรงข้ามที่ว่าสระเอปอปารอเรือโตเต่าน่ะอันเพื่อนเพื่อนทุกคนก็ปล่อยมือจากถ้วยแม่นบ่จากแก้วแม่นบ่ แมวสีดำกระโดด ลงมาห้องแบบ พากันตกใจ ตกใจพี่น้องบัดนี้เศร้าเล่นเลยบัดที่นี่ <laughs> นั่นแหละคือประสบการณ์เล่นผีถ้วยแก้วของยายเนยพี่น้องอยากเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อผู้ใดเคยเล่นก็ <laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อถ้าผู้ใดฟังคลิปนี้จบเนาะผู้ใดเคยเล่นมีประสบการณ์ผีถ้วยแก้ว ก็เว้าสู่ฟังได้เด้อคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นจังไดเพราะว่าแต่ละคอมเมนต์นี่มันมีความหมายกับเจ้าของช่องได้อพี่น้องเนาะเออก็นั่นแหละพี่น้องตั้งแต่นั้นมายายเนยก็บ่เล่นอีกเลยเออบ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องเออเล่นแล้วก็เกินหกทุ่มไปแล้วจีนะเว้ยแล้วก็แมวดำแมวดำกระโดดลงมาเงี้ยวว้ายพี่น้องเอ้ยตอนนั้นเออหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มกันมาสุกฟ้าวหนีหาอาบน้ำนอนพี่น้องเอ้ยดีละอ่ะคลิปนี้ก็สรุปเด้อว่า การเล่นผีถ้วยแก้วนั้นเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลเด้อแต่ว่ายายเนยเล่นมาแล้วยายเนยก็เชื่ออยู่ขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีจ้า